นี้นายกอุ้งอิงก็ได้ไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญตามนัดหมาย หลังจากที่เลื่อนไปแล้วสี่ครั้ง และศาลบอกว่าให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพื่อไต่สวนคดีที่คุยกับ Uncle ฮุนเซน Uncle อยากได้อะไรก็บอกอิงมา ส่วนทางแม่ทัพก็เป็นคนละฝ่ายกับเรา อันนี้คือเนื้อหาหลักๆ จากคลิปเสียง และนายกอุ้งอิงได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการชี้แจงต่อศาล แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบว่าการไต่สวนเป็นอย่างไร เพราะทางศาลได้ย้ำว่าห้ามนำคำไต่สวนเผยแพร่ต่อสาธารณชน คุณพ่อของนายกอุ้งอิงบอกว่ารอดแน่นอน ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่าทำไมเขาถึงมั่นใจว่าลูกสาวจะต้องรอด มีการไปคุยกันข้างหลังหรือเปล่าหรืออย่างไร ก็ไม่มีใครทราบ แต่ขอแค่ว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย นี้นายกอุ้งอิงก็ได้ไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญตามนัดหมาย หลังจากที่เลื่อนไปแล้วสี่ครั้ง และศาลบอกว่าให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพื่อไต่สวนคดีที่คุยกับ Uncle ฮุนเซน Uncle อยากได้อะไรก็บอกอิงมา ส่วนทางแม่ทัพก็เป็นคนละฝ่ายกับเรา อันนี้คือเนื้อหาหลักๆ จากคลิปเสียง และนายกอุ้งอิงได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการชี้แจงต่อศาล แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบว่าการไต่สวนเป็นอย่างไร เพราะทางศาลได้ย้ำว่าห้ามนำคำไต่สวนเผยแพร่ต่อสาธารณชน คุณพ่อของนายกอุ้งอิงบอกว่ารอดแน่นอน ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่าทำไมเขาถึงมั่นใจว่าลูกสาวจะต้องรอด มีการไปคุยกันข้างหลังหรือเปล่าหรืออย่างไร ก็ไม่มีใครทราบ แต่ขอแค่ว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย